ยังเป็นประเด็นดราม่าที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมสำหรับดราม่ากีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีการออกมาเรียกร้องให้ทางนายกสมาคมลาออกเนื่องจากฟอร์มการแข่งขันที่ผ่านมาของนักตบลูกยางสาวไทยนะครับตกลงมาอย่างไม่น่าเชื่อครับหลังพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ นัดสุดท้ายนะครับในรอบแรก สี่ เกมรวดทำให้หมดลุ้นไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกล่าสุดนะครับโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรครับอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนและปัจจุบันนะครับนั่งในตำแหน่งประธานฝ่ายเทคนิคได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยระบุว่าผมนี่แหละครับจะรับผิดชอบในฐานะประธานเทคนิครับผิดชอบดูแลทีมชาติทุกทีมในร่มและชายหาดผมเป็นคนทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนาแผนพัฒนาทีมชาติทุกทีมเป็นคนเสนอผู้ฝึกสอนและสตาฟโค้ชทีมชาติทุกทีมครับหากผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่เป้าหมายและไม่ได้สร้างความสุขให้แฟนๆกีฬาจากผลการแข่งขันนั้นคนที่สมควรถูกตำหนิที่สุดในประเทศก็คือผมเองครับพี่ยะเป็นคนดีมากและตั้งใจทำงานมากและเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอด ยี่สิบ ปีที่เราอดทนช่วยกันพัฒนาทีมจนเป็นผู้นำในอาเซียนและเอเชียจนเข้าสู่ระดับโลกพี่ยะช่วยผมสร้างนักกีฬาไปสู่ระดับโลกให้ทุกคนมีความมั่นคงมั่งคั่งและช่วยสร้างกีฬาวอลเลย์บอลให้ยั่งยืนเข้าสู่ใจคนไทยทั้งประเทศพี่ยะยังได้ตั้งใจทำงานทุ่มเทอย่างเต็มที่ด้วยใจมุ่งมั่นทุกเกมที่แข่งขันเพื่อพยายามเอาชนะทุกคู่แข่งขันเพื่อสร้างความสุขให้กับคนไทยผมได้กราบเรียนท่านนายกสมาคมเมื่อวานนี้แล้วครับจะขอรับผิดชอบทั้งหมดด้วยการขอลาออกจากหน้าที่ประธานผู้ฝึกสอนเพื่อแสดงความรับผิดชอบสูงสุดในฐานะประธานเทคนิคพร้อมขอให้ทีมงานได้ทำงานกันเต็มที่เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องให้ความช่วยเหลือนักกีฬาในการแข่งขันอีกสามสนามต่อไปช่วยกันสร้างความสุขให้กับแฟนๆทุกคนผมขอโอกาสให้ทีมโค้ชและนักกีฬาได้แข่งขันกีฬาที่พวกเขารักเสมือนชีวิตให้เขาได้เดินไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆลูกหลานของเราในอนาคตช่วยกันสร้างชาติไทยให้แข็งแกร่งและสร้างความสุขให้คนไทยต่อไปครับหากนักกีฬาทุกคนที่ยังเล่นไม่เก่งเล่นได้ไม่ดีพอกับความต้องการก็เป็นเพราะผมมีส่วนอย่างมากที่ฝึกซ้อมพวกเขาตั้งแต่ยังเด็กๆแต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าพวกเขาทุกคนจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังเหมือนกับรุ่นพี่ๆเจ็ดเซียนที่เคยทำมาในอดีตสุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่กรุณาเชียร์พร้อมมอบความรักและเมตตาปรารถนาดีต่อทีมวอลเลย์บอลของเราได้ดีเสมอมาผมมีความสุขและอบอุ่นมากที่ได้มีส่วนในการสร้างและพัฒนากีฬาที่เรารักกราบขอบพระคุณครับซึ่งแน่นอนนะครับคุณผู้ชมหลังการออกมาประกาศลาออกของโค้ชอ๊อดหลายคนก็คงคิดว่าอาจทำให้ดราม่าไล่สมพรกับโค้ชยะจะจบไปแต่ก็ไม่เลยครับคุณผู้ชมแฟนวอลเลย์บอลยังดราม่าไม่เลิกแถมคราวนี้โค้ชอ๊อดยังโดนด้วยอาทิคนที่ควรลาออกดันไม่ลาออกกำลังขี่หลังเสืออยู่ถ้าผลงานต่อไปออกมาดีทุกอย่างอาจจะคลี่คลายลาออกตอนนี้คือหนีหรอ คุณจะลาออกอะได้เลย เอาสมพรออกไปด้วย แต่มันต้องหลังจบ วี เอ็น แอล มันถูกแล้วที่จะรับผิดชอบ ในการที่เลือกสิ่งที่เลวร้ายมาให้ชาติ แต่แล้วยังไงตอนนี้นักกีฬาจะเป็นยังไง จะสู้กับอีกสามสนามที่เหลือยังไง นี่มันคือ point มากกว่าปะ คุณควรสนใจตรงนี้มากกว่าไหมอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะ อยากรู้ว่าจะจัดการกับสนามที่สองยังไง ถ้าทิ้งนักกีฬาไว้กลางทางคืออุมากนะ ตอนสร้างปัญหาสร้างได้ แต่ตอนแก้ทำไมเทงี้เลยวะ คือก่อนจะไปคุณก็แก้ที่ตัวเองก่อมาด้วยดิ การรับผิดชอบไม่ใช่แค่ลาออกอย่างเดียว แต่คุณต้องแก้ปัญหาที่พวกคุณก่อมาด้วยนะ ทั้งสมาคมโค้ชทุกคน อย่าทำตัวให้มันแย่กว่านี้เลย โค้ชอ๊อดบอกว่าโค้ชยะอดี คอยช่วยมาตลอด แต่เขาอาจจะดี และเหมาะกับเบื้องหลังไง ไม่เหมาะกับเบื้องหน้า ส่วนโค้ชอ๊อดถ้าจะรับผิดชอบจริงๆ ควรอยู่และแก้ไขไปก่อน ถึงจะเรียกว่ารับผิดชอบ มาลาออกตอนนี้ บางคนเขาก็มองว่าทิ้งเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องรอติดตามกันดูนะครับ ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่ ดราม่าที่มีจะจบลงอย่างไรนะครับ แล้วการแข่งขันในสนามที่สอง จะทำให้สถานการณ์กลับมาดีขึ้นหรือไม่ เพราะที่ยังย่ำแย่อยู่ รับรองเลยว่า คราวนี้ตำแหน่งนายกสมาคมเก้าอี้มีสั่นสะเทือนแน่นอน